ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปกปทสและตชดตำรวจภูธรเชียงดาวจับชายและหญิงขณะบุกรุกแผ้วถางป่าและเผาป่าบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเชียงดาวด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านห้วยลึกตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ จากการตรวจสอบพื้นที่พบป่าสงวนแห่งชาติป่าเชียงดาวซึ่งเป็นป่าต้นน้ำลำห้วยสาขาของแม่น้ำปิงถูกบุกรุกเป็นเนื้อที่ประมาณสองไร่ จึงนำตัวทั้งสองส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีสามข้อหาครับคือแผ้วถางเผาป่าอันเป็นการทำลายป่าเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตัวเองและยึดถือครอบครองการทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยในที่ดินแผ้วถางทำไม้อันเป็นการเสื่อมเสียสภาพป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานและฝ่าฝืนคำสั่งประกาศจังหวัดเชียงใหม่ที่ห้ามเผาในพื้นที่โล่งแจ้ง ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นเพื่อนบ้านกันต่างคนต่างเข้าไปบุกรุกตัดต้นไม้แล้วก็แผ้วถางป่าและเผาเศษต้นไม้เพื่อปลูกต้นลำไยแต่กลับแย่งพื้นที่กันเองตกลงกันไม่ได้ครับต่างคนต่างพากันไปแจ้งความทำให้ถูกจับทั้งสองคน